สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ทำอาหารนะคะ
กุ้ง กุ้ง
ก็โปรไฟล์นั้นก็จะเป็นลูกกรุ้งนะคะ
ไป กุ้ง ไอเกมนี้นะฮะ F A M I L
เข้าไปกันเลย
ไปไป
เราเล่นกันอยู่นะคะ
เออลืมบอกไปเลยนะคะ อันนี้เราเล่นกับเพื่อนเราอยู่นะ
ขอใบหมอนหน่อย ขอใบหมอนหน่อย
ใบมัน
ใบหมอน
โอ้ย ลุกไม่ได้ เอื้อเอื้อ
ไม่รักทุกคน
เพื่อน เพื่อนเรามันบักมากเลยนะคะ ขอใบหมอนหน่อย
ใบหมอนไม่ทันแล้วเลยคือต้องสู้ก็
คืออยากให้ คืออยากให้เห็นมากเลยว่าเพื่อนมันเป็นยังไง ว่ามันเป็นยังไงของมัน แต่เดี๋ยวจะอาจจะมีคลิปแยกมาให้นะ มีสามกระจุกไหม
ชิปปี้ชิปปี้
อยากได้สามกระจุก
ไม่มี เอ้ย
ไม่ มันหมดแล้ว หนูต้องการอะโวคาโด อะโวคาโดมา
เอาไม่ได้ลูก เอาไป
เอาไว้แค่ดี
เรมันแรมัน
หนูต้องการใบหมอน
เดี๋ยวไม่อยากกูเลย
ไม่รู้มัน ไม่รู้ หนูต้องการสามแง่ง หนูต้องการสามลูก
โอ้ ย คนหมอยมา
กูยังไม่ได้ผลหมอยเลย นู่นใบหมอน
ไม่ติดจาน
เอาใบหมอนมา ถ้า
ทุกคนมันเริ่มยากแล้วนะ ขอถั่วแดะหน่อย
ใครชื่อ ใครชื่อ คล้ายๆใบหมอนก็ขอโทษด้วยนะ
ก็เพื่อนกูเลยแบบ
เออ
ไม่
เพื่อนเรามันบักเชียอะไรของมันไม่รู้ เฮ้ยขนหมอย มีคำหยาบนะคะ ไม่สุภาพ
โปรดใช้วิจารณญาณในการวิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้อาจมีเสียงหรือเนื้อภาพที่
ไม่โอเค
เออเอาใหม่เอาใหม่
และไม่ดี ขอโทษที่เพิ่งแจ้ง
คลิปนี้มีคำหยาบและ
คำพูดที่ไม่เหมาะสม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปิดกระตอด
ชิปปี้ชิปปี้จับปะจับปะจูปี้จูปี้จับปะจับปะผ่านด่านหนึ่งแล้วค่ะทุกคน
ทำไมมึง ตอนนั้นเราไปเห็นว่าเพื่อนเรามันมีขนหมอยเยอะมากเลย เอาว่าขแหลมา เพื่อนเรามันมีขนหมอยมากเลย
กระเพาะอบหน่อยนะคะ
ถั่วลันเต้าหน่อย
ไม่ไม่
ถั่วลันเต้า เพื่อน เพื่อนเรามันบักบ่อยมากเลยนะคะ ส่วนของเราลื่น ลื่นมาก
ทุกคนเร็วเราต้องการมะนาวเลมอนเอะเลมอนเอะเล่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 ถั่วและแหละถั่วและถั่วและ
ยังไม่ย่าเลยแป๊บนึง
ถั่ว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 และ
ใบมอน
ไม่เป็นแบบกูเยอะเกินไปนะด็อกเตอร์
ใบมอน ใบมอน แล้วก็ไอ้สามแง่ง โอเค ฟังพวก ฟังพวกเราแหกปากไปนะคะทุกคน
เราจะแหกปากไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะเรามี
มะม่วงค่ะ
ยำมะม่วงนะคะแล้วก็แมวชิปปี้ชิปปี้ชับไปชับป้านะคะ
มะม่วง
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
อ่าได้เขียงอีกแล้ว
เร็วๆ หนูจะเอาสามแง่ง เอาสามแง่งมา
กรูไม่มี
เออไม่ใช่ เอาเลียมา เอาเห็ดมาด้วย
เขียนสับอ่ะ
ใช่
อ่ะสับไว้พอดีเลย ว่าตอนนั้น
ขนหมอย
อย่าพึ่ง แม่งนี่นี่
เอา
แม่งกูอยู่นั่นแหละเออแล้วกูต้องการ
เร็ว
เออไม่มี
กูต้องการขนหมอย กุมทานได้ใจแล้ว เวลาจะหมดแล้ว
แตงโม
หนูต้องการขนหมอยตอนนี้
แตงโม กูไม่มีก็ไม่มึงเข้าใจบ่ easy bro
มันไม่ขึ้นขนหมอยให้หนูแล้วอ่ะ เวลามันกำลังจะหมด
ใครก็กินแตงโมใส่ชะอมวะ ไม่อย่างของมะม่วงนี่
อ่ะ เอาข้าวโพดมา
เอาข้าวโพดลงไปกูจะกลายเอาถั่ว
เอาถั่วมาด้วย
นี่ครับเป็นแต่ไส้เลยครับมะม่วงครับ
เอา
ขอสามแง่งหน่อย
ฉันยังไม่ได้สามอย่างเลย เอาไปสามอย่าง เอาใบมอนมาด้วย ใบมอน ใบมอน
แม่งของชิบหายเลยทุกคน
หนูต้องการกระหล่ำสาบ
กูหัวจะปวด อ่ะ
เร็ว
ส่งไป
หนูต้องการข้าวจาปีบาลา
จะพึ่งค่ะอีหน่อไม้
เอาข้าว กูไม่
อีหน่อไม้
ตูบอกว่าตูไม่ได้เป็นหน่อไม้
ไม่มึง
เอาใบหม่อนหนูมาด้วย
ไม่มือเอาไปเลยอีหน่อไม้เอาไป เนี่ยทุกคนช่วยด้วยครับ
เอาใบหม่อนมา
กูศูนย์กูศูนย์ คลิปนี้มีศูนย์ครับ
เอาสามแง่งมา
คลิปนี้มีสิบแปดบวกนะครับ
มันคือมะเขือเทศสามลูก
อ้าคนหมอยเอาไป คนหมอยไม่ใช่ของกู
ขนหมอยก็ไม่ใช่ของหนู
ไม่
กูต้องการแตงโม แตงโมสับเลย
เออดีเลิศ
เอาเหลือ
คนหมอย
เหลือใบมอน ใบมอน
โอเคเอาเข้าเอาเข้าคาปิบาร่ามา
เอาไอ้เหี้ยไม่ทันเฉย ไอ้เชี่ย ทำไมไม่ทำไมคนหมอยอยู่กับกูเยอะจัง เอาสามแง่งมา
โอเคเอาสามให้นี้ไป
สามแยง
นี่ครับเป็นเออชิมิโจไหน
หนูต้องการมะม่วงสับ
กูต้องการข้าวโพด Thank you bro easy bro กูต้องการเอออะโวคาโด
มะเขือเทศสับ
เออเอาไปเลิศ
มะม่วงสับ
โอ้ย
<laughs> หนูต้องการมะม่วงสับ
เอานี้ กูต้องการมะม่วงสับเหมือนมึงนี่แหละ
กะหล่ำสับ
โอ้ย
กะยา พริก
ข้าวกระปุกไปแล้ว
พริก
กูรู้แล้วนะ
พริกหยวกเอาอีก เฮ้ย กดผิดหลายรอบเกินกูเนี่ย เอามะม่วงเอ้ย เอามะเขือเทศฉาบมา
กูจะบ้าตาย
มาจะไม่ทันแล้วอีแก้ว
เอาไปเอาคืน เอาไปเอาไป
เอาเอาเอามะม่วงฉาบมะม่วงฉาบ
เอาไป แม่งกูไม่ทำอะไรสักอย่างเลย
ย้าเวลาหมดแล้ว
เพราะมึงคนเดียว
เอาเขียงมาให้กูทีหลัง
อยากเล่น
ทีหลังเอาเขียงมาให้กู
เลิกเล่นกันนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเรามาเล่นต่อนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าเพื่อนเป็นมันจริงเป็นเหี้ยอะไรนะ
บ๊ายบายค่ะ